สวัสดีค่ะ เจอกับ Madamdoi อีกแล้วนะคะ ห่างหายจาก YouTube ไปนานเลยนะคะทุกคน กลับมาก็ชวนมาเก็บผลผลิตที่ปลูกไว้ในถุงดำนะคะ เพราะว่าพื้นที่มันน้อยเนาะ พื้นที่มันมีไม่เยอะนะคะ Madamdoi ปลูกพริกค่ะ เป็นพริกเขียวนะคะทุกคน นี่ก็ชวนมาเก็บพริกกันเพลินๆเลยค่ะ เก็บก่อนที่แมลงจะเจาะนะทุกคน ปลูกอยู่ประมาณสัก 20 กว่าถุงได้ค่ะทุกคน ขนาดถุงดำที่ Madamdoi ใช้นี่น่าจะประมาณสัก 10 นิ้วขึ้นนะคะ มันก็จะพอปลูกพริกได้ผลผลิตอยู่นะคะ ก็ได้เยอะอยู่เหมือนกันค่ะนี่ ส่วนตรงนี้ก็คือมะเขือเทศแคระค่ะทุกคนนี่ที่ Madamdoi คลุมถุงไว้เนาะห่อไว้ก็คือจะเก็บเมล็ดพันธุ์นะคะทุกคน ถ้าไม่ห่อแบบนี้แมลงวันทองเจาะหมดเลยโหสีสวยมากเลยค่ะทุกคนนี่ วิธีการเก็บทำพันธุ์ก็ง่ายๆเลยค่ะ เราจะเลือกเก็บเฉพาะลูกที่มันแดงๆฉ่ำๆแบบนี้นะคะทุกคนนี่ ส่วนสีส้มๆเราจะยังไม่เก็บนะ จะให้มันแก่จัดก่อนนะคะ เราจะได้เมล็ดที่มีคุณภาพสูงเนาะ แบบนี้เราก็ทิ้งไว้สัก 3-4 วันเดี๋ยวค่อยมาเก็บต่อนะคะนี่ สวยค่ะ รสชาติก็จะกลมกล่อมนะคะ พันธุ์นี้ ส่วนตรงนี้ก็คือมะเขือม่วงนะคะ มะเขือม่วงหลอดไฟเหรอคะ ชื่อของเขานี่ก็จะเป็นลูกเล็กๆแบบนี้นะคะ วันนี้ Madamdoi จะเก็บไปย่างค่ะทุกคน นี่ 3-4 ลูกก็พอแล้วนะคะนี่ น่ารักมาก สีสวยมากเลยค่ะทุกคน ได้พอหนึ่งมื้อแล้วค่ะทุกคน สำหรับใครที่ติดต่อ Madamdoi นะคะ ติดต่อได้ที่ Facebook นะคะ สวนผักงอกเงยดีในกล่องข้อความก็ได้นะคะ ทักมาได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะทุกคน